เจ้ารู้ไหม ว่าข้าเป็นใคร
ถ้าเจ้าไม่ฆ่าข้า ข้าก็คงต้องฆ่าเจ้า
สามเหา
หาวเดียวข้าก็หลับแล้ว
เฮ้ยไม่คิดเศร้าเลยวะ
หนูรู้ไหมว่าน้ำขวดเนี้ยมันมีราคาเท่าไหร่
ก็ต้องรู้สิคะ หนูเป็นคนซื้อมาเอง 6 บาทค่ะ ทรายไม่ไปก็ได้ค่ะ พอดี ทรายก็ไม่ค่อยชอบที่แบบนั้นสักหน่อย ที่ที่มีแสงเยอะๆ มีผู้ชายหล่อๆ มีแสงวิบวับวิบวับ มีผู้ชายกล้ามโตๆ H U T true true true
โอ้ยเย่เย่เย่
สวัสดีค่ะพี่สมพงษ์